ฮะ
มึงเอามาให้กูทั่ว น้องเขาให้กูล้าน
พม่าแย่งขวานกันครับ
เอาไปหาเอาไอ้เฮ้ย เอามา
เอา หวานกู
พี่นุ่นครับ
เฮ้ย
อ่านจดหมายต่อหน่อยครับ ผมเบื่อแล้วครับพม่านำขวาน
เออ
ผมดู อัศวลีลาขี่ม้าหน่อยครับ
เออมามึงหลังก็กู
เน่ เฮ้ยเจ้า ตะลุงไว้ตะลุงก็บอกตะลุง เน่ โอ้ยแกะท่ามาเป๊ะ
สายเอวหน่อยจ้า
เออ เอา
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าอย่างผิว
พี่นุ่นครับ
เออ ไปน้องคนนี้แม่ง
พี่นุ่นครับ
ว่า ว่าไงน้อง
ผมตั้งใจเขียนจดหมายฉบับนี้ถึงพี่นุ่น
เออ
แต่ผมขอดูพี่ทั้งสี่คนลำสี่บอไดได้ไหมครับ
มึงมาหลันด้วยสิโบได
ไม่เคยขัดใจท่านผู้ชมครับ
แหม่ลำเป็นเพลงครับ
ยัง
บ้าทั้งคณะ
พี่นุ่นครับ
ยังมีคุยไหมเฮ้ย
เออ
ว่าไงน้อง
สุดท้ายนี้
เออ
ผมขอดูอีกอย่างได้ไหมครับ
ไม่เรื่องมากไม่ให้ตังค์จักบาท ดูอะไรน้อง
ผมขอดูพี่นุ่นลำเซิงกระติบให้ดูหน่อยครับ
เออ
พี่นุ่นบอกว่าไม่ขัดใจน้องๆจัดให้ครับนี่ เออ
เออ
พี่นุ่นครับ
แม่มึงไง
เฮ้ย
ของขึ้นแล้ว
เอฟ ซี เอฟ ซีใจเย็น
ของขึ้นแล้ว
แม่งขอนั่นขอนี่นะเฮ้ย แม่งนั่งอยู่ตรงไหนที่มันโต๊ะกูตายจะบอกดิ
เผื่อเผื่อเขา
มึงไปเอาหน้ามาให้กู
เผื่อเขาเป็น เอฟ ซี
เร็ว
เผื่อเขาเป็น เอฟ ซี ทำไงอะ
มึงจะ
เออ
แม่งกระดาษแค่นั้นขอกูหลังนู่นหลังนี่
ขออนุญาตดูดน้ำก่อนครับ โอ้น้ำไม่ลดครับ
โอ้ยโอ้ย
อะไร
โอ้เสียงดูดน้ำ
เว้ยเชื่อนใจกันเนี่ย
กินเยอะๆชื่นใจกินเยอะๆ เฮ้ย
เว้ยกูได้น้ำส้มเด็กกูชื่นใจดีใจเนี่ย
ใจกินเยอะๆกินเยอะ
ยังไม่ดูดเลย ดูหน่อยสิ
ดูไปเยอะดูเยอะดูเยอะ
โอ้ยดินน้ำแข็งกรุบกรุบเลย
เออ ดูอีกดูอีกดูอีกดูเออดู
เออ
ขอบคุณเด้อ
เออ
ขอบคุณเด้อพี่ เวลาไม่เหนื่อยเป็นงี้เด้ น้ำส้มไปช่วยได้ไหมล่ะ โอ้ยดีเว้ย สดชื่นดิ
อร่อยไหม
โอกาสเย็นๆเนาะฝนตกดิ
อร่อยไหม
แม่มึงให้กูตลอดได้
กูเห็นมึงดูดเป็นมึงดูดได้อร่อย
มึงเอามาให้กูดูนี่เลย
มึงเอาน้ำให้เขาดาบอะไร
ให้ใครอ่ะ
ว่ากลัวมันแปดออกมาข้างขามึงนะใครมึงอ่ะ
ให้
มันทุเรศทุลังอะไรเลย
มึงกิน กินน้ำไปจนมามองอะไรเนื้อสมล่ะ
วางสกปรก
ใคร
ฮะ
โอเครอดใหม่ เออรอดเพื่อน
ถูกสุขอนามัย อร่อยให้หกสกปรกให้สิบ ดีละ ดีนะให้หลอดไหม อย่าเพิ่งหัวเราะด้วยฉันยังไม่ทันได้เล่นมุก
ชื่นใจไหมนะ
หลอดอยู่นู่น
อุ้ยอย่างเปรี้ยว
ชอบยังชอบน้ำส้มนี่ยังชอบเป็นชีวิตจิตใจเลย
แน่ ของชอบเลย
มีแต่เปลือกหลอด
น้ำส้มมึงนี่
เอาเอา
ใส่แก้วใส่แก้วใส่โอ่งดูดไม่หมดสักที
อุ้ยพี่อยากกินเอือกใหญ่ๆแค่
ว้าย
นี่ไง
มันกูจะถีบไม่เงย กูได้กินได้ไหมเนี่ย เออเอา
เสียงใครเขาเล่นเกมข้างใน เหมือนพวกวิ่งเก็บเหรียญน่ะ
หลอดดีๆไม่มีให้เลย
แกล้งกันสิ
อย่าแกล้งกันเดินเหนื่อยอยู่นี่ผ่านได้เลยนะขาเป็นขาเลยนะ
คนเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยอย่าอย่าอย่า
เออมึงทำมึงต้องหลอด
ขาเป็นขา
ขาเป็นขาเลยนะ
มันดูไม่ขึ้นมึงแหละ
ไม่ใช่หลอด
แรงมึงดูดไม่ดีเปล่า
เออมีแรงดูดไหมน่ะ
มีแรงดูดเปล่าดูดดีๆ
เขาแกล้งกู
เอาหลอดดีๆไม่ได้เหรอ
กูบอกว่ากูไม่กูไม่
เอาเอาได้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 
เออเอามาที่เอามาเปลี่ยนที่
เออเปลี่ยนหลอดไม่ใช่หลอดมันแตก
เออ
เออเสียบแม่มดนั่นแหละ
อืม อย่าแกล้งกัน
จัดไปสี่หลอดเลยครับ
ขอร้อง เออ
เออ
นี่เด็กกูได้กิน ไม่ไม่กิน
นี่สี่หลอดเลย
เออ
ดูดหลอดแรกนี่พอดูดเส้นแล้วเสียงจะเป็นแม่สีตางนะ
มึงกินไหม
ไม่ไม่มึงกินเถอะ
เอามันมีหลายหลอดไม่เป็นไรเดี๋ยวกูแบ่งมึงเออมานั่งนี่มาเดี๋ยวกูแบ่งให้นี่
รวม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 เลยเนี่ยรวมรวมเลย
นี่ หนึ่งสองสามสี่เอื้อ
โอ้ห้าหลอดเลย
เอื้อห้าหลอดเอา
รวมรวม
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดูก่อนเด้อเขาเอามาให้กู
เออ แบ่งแบ่งกัน
อืม เอามึง
โอ้โห
เอา กูกินละ
แล้วทำไมมันเยิ้มทุกหลอดเลยวะ
มันเสียน้ำใจเขาไม่โกบมึงมึงเอามาใหายเอาดูกูดูก่อนถ้างั้นพี่เอามาใหายน้อง มีคบกันพอดี หักสี่หลอด
โอ้โห
มึงเหมือนเจ้าแม่อมบุหรี่ทีสี่มวนอะ
อืม เอามึงแบ่งกันเอากูเอ็มละ
ไม่เป็นไรแล้วกูอิ่มแล้ว
เออ เอามึงแบ่งกันกินนะ
เออ เอ๊ะ
เอางี้
น้ำส้มทำไมมีเม็ดพริกติดด้วย
เขาใส่เนื้อพริกเปล่า
อ๋อเหรอ
น้ำส้มแบบเผ็ดไง
อาจารย์
ไม่เป็นไรแล้วกูอิ่มแล้วมึงกินเถอะ ไม่เอาหรอก
เอาพวกไม่กินนะ
ไม่กินไม่กินมึงกินเลย
เออ
แม่แม่คุณจ๋า
แม่งงู กูไม่หันมึงกินหรอกไอ้งู กูแกงกูแกงดูดแม่งมันนี่เลยโอ้ยอยากกินไม่ไหว ไม่โง่มาสามคน สามสมองมึงโง่ขนาดนี้เลย ทำไมมึงมีธุระอะไรกับกู
ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ